นะครับว่าแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ลูกหนึ่งเนี่ยที่ติดกันในรถยนต์เนี่ยรับภาระอะไรกันบ้างนะครับแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่จะทำหน้าที่จ่าย กระแสไฟให้อะไรบ้างนะครับในขณะที่ยังไม่ทำการสตาร์ทเครื่องเราบิดสวิตช์กุญแจนะครับ ในขณะที่เรา ยังไม่เปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยไฟจะมาเลี้ยงตัว ไดชาร์จก่อน นะครับไดชาร์จ อันนี้จะเป็นไฟตรงมานะครับ มันจะมีเส้นไฟบวกวิ่งมาเลี้ยงนะครับ แล้วก็มันจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ผ่านสวิตช์ ไอ จี นะครับเพื่อที่จะไปเลี้ยง หลังตูดขั้วของตัวไดชาร์จ นะครับแล้วหลังจากนั้นตัว ไฟที่ บิดมาจากตำแหน่งมาถึงตำแหน่งสตาร์ท ตำแหน่งสตาร์ท ไฟก็จะมาเลี้ยงที่ขั้วของ ตัวไดสตาร์ทอีกทีนะครับ solenoid solenoid ของไดสตาร์ทหรือเรียกว่าตัว auto นะครับตัว auto ตัว auto ยิง solenoid ปุ๊บตัวนี้ก็จะ รอ รอไฟที่จะมาต่อสะพานไฟให้นะครับด้านในด้านในเดี๋ยวด้านในของตัวมอเตอร์สตาร์ทเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบาย ลึกๆให้ฟังอีกทีด้านในจะเป็นคล้ายๆว่า ลักษณะนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีสะพานไฟอันนี้ก็จะเป็นไฟบวกมารอ ถ้ายิงมาชิดปุ๊บไฟบวกก็จะนี่ก็จะ มาต่อไปยังมอเตอร์นะครับ มาต่อไปยังมอเตอร์ อ่า ก็จะดูดป๊อกมาต่อให้ยังมอเตอร์นะครับ นี่คือหลักๆของการเลี้ยงไฟไฟจากแบตไปเลี้ยงอะไรบ้างนะครับต่อมา เมื่อเปิดสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับเครื่องหมุนเราก็ต้องเปิดแอร์คอมเพรสเซอร์แน่นอนหน้าคลัตช์นะครับหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์ นะครับหลังจากนั้น ก็ต้องเปิดพัดลมหลังจากนั้นคุณก็ต้องมี ใช้อุปกรณ์แสงสว่างใช้อุปกรณ์ ต่อพ่วงต่างๆนะครับที่เข้ามาเกี่ยวในตัวรถนะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดไม่มีการชาร์จ ถ้าไม่มีการชาร์จมาช่วย support ให้กับตัวแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะ fail จะตกนะครับ จะตก เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ทั้งหมดนะครับจะดึงไฟจากแบตเตอรี่ทั้งหมด ครับโดยมีตัวนี้ตัวไดชาร์จเนี่ยทำหน้าที่เมื่อสตาร์ทเสร็จแล้วตัวไดชาร์จเนี่ยจะทำหน้าที่ เอากะสร้างผลิตกระแสไฟเพื่อไปเลี้ยงระบบ Engine อีกตัวหนึ่งนะครับ Engine ก็จะมีปั๊มหัวฉีด ปั๊มหัวฉีด solenoid เซนเซอร์ต่างๆนะครับ เครื่องยนต์ อ่า อ่าเครื่องยนต์นะครับ นี่คือการทำงาน โดยภาพรวม โดยยังไม่ลงรายละเอียดของตัวแบตเตอรี่นะครับ ว่าทำงานอะไรบ้างนะครับในขณะที่เรา ยังไม่เปิดสวิตช์กุญแจไฟวิ่งไปตรงไหนบ้างและ ถ้าเราปล่อยให้ ไดชาร์จพังเนี่ย จะมีผลอย่างไรกับแบตเตอรี่ นี่ก็เป็นการอธิบายคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราครั้งหน้าเราจะมาลงลึกในตัวของไดชาร์จและไดสตาร์ทอีกทีครับ ถ้า เห็นว่าเป็นข้อมูลดีๆก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะได้เจอคลิปดีๆกันต่อขอบคุณครับ